ทุกคนรู้ไหมฮะ ให้ทายนะคะว่าก่อนที่จะมาเริ่มไลฟ์เนี่ยมันเกิดอะไรขึ้น มีคนเข้ามาบอกว่าอ๋อไลฟ์นี้แบบว่าได้บีฟหรือยังตอนนั้นพี่ชี่ไปเข้าห้องน้ำบุก็แบบค่ะพี่บีฟอะไรนะคะ
มันมีบีบอะไรด้วยเหรอ
เพราะว่าตอนแรกอะนั่งอยู่กับพี่ชี่แล้วก็บอกว่าพี่วันนี้บีฟเป็นอะไรพี่ชี่บอกวันนี้ไม่มีบีฟก็เลยแบบอ๋อโอเคอาจจะเป็นไลฟ์แบบว่า
เออเออ
free talk freestyle สรุปคือเข้ามา free talk กี่โมงมีบีฟแล้วคืออะไรรู้ป่ะบีฟเยอะด้วยเขาเขียนไว้ยาวเหยียดเลยโอ้
อ่า เออ บุเชื่อไหมพี่เพิ่งรู้ด้วยซ้ำว่ามันมีอะไรแบบนั้นด้วยงั้นเหรออ่ะ
เอาเลย พี่มันเป็นไลฟ์ของพี่พี่ต้องดูบีฟก่อน
เอ๊ะแบบว่าก็ดูนะใช่อ่ะเออ
ก็ มาอธิบายกติกาให้แชทฟังก่อนว่าวันนี้เราจะทำอะไรกันบ้าง
โอเค ได้เลยมาทำอะไรนะ <laughs> เราเล่น
โอ๊ย
<laughs> วันนี้นะคะเราจะมีวงล้อสุ่มสถานที่แล้วก็สถานการณ์มาให้
เออ อ่า แล้วว่าแต่พี่ทำวงล้อไอ้นั้นอย่างไร
ส่งแล้ว ยังอ่ะลืม <laughs> ลืม
<laughs> ช่วยด้วยใครก็ได้บุยยึดช่องพี่ชี่เดี๋ยวนี้เลยเอา
ตัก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 เออรุ่นพี่โทเนบุคะที่จริงแล้วหนูมีความในใจบางอย่างอยากจะบอกพี่มากเลยนะคะอีกไม่นานแล้วรุ่นพี่ก็คงจะเรียนจบจากที่นี่เพราะฉะนั้นวันนี้ฉันเลยรวบรวมความกล้ามาเพื่อที่จะบอกกับรุ่นพี่ว่าตั้งแต่ที่หนูเจอรุ่นพี่ครั้งแรกหนูก็รู้สึกว่าหนูไม่สามารถละสายตาจากรุ่นพี่ได้ตอนที่รุ่นพี่ก้มลงไปผูกเชือกรองเท้าและเผลอเหยียบกิ้งกือข้างหน้าไปแล้วรุ่นพี่ตกใจหนูรู้สึกว่าตอนนั้นรุ่นพี่น่ารักมาก
ค่ะ
แล้วตอนที่รุ่นพี่วิ่งชนกระถางน้ำและหน้าจุ่มลงไปในนั้น หนูก็รู้สึกว่าพี่ตอนที่ตัวเปียกรู้สึกว่าเซ่อซ่าแล้วก็น่ารักมากเลยค่ะ คือที่จริงแล้วยังมีความในใจอีกตั้งหลายอย่างที่หนูเขียนไว้ในจดหมายฉบับนี้ หนูอยากให้รุ่นพี่ช่วย รับจดหมายรักจากหนูไปหน่อยได้ไหมคะ
ขอบคุณมากเลยนะถึงแม้ฉันจะรู้สึกแบบว่ารู้สึกคลื่นไส้จากเหตุการณ์ที่เธอยกตัวอย่างมาอย่างเช่นการเหยียบกิ้งกือแต่ว่าไม่เป็นไรพี่จะรับจดหมายรักของเธอด้วยความเต็มใจแล้วก็พี่อยากจะบอกอะไรเธอไว้
เหรอคะ อะไรเหรอคะรุ่นพี่
ว่า ถึงแม้หน้าตาของพี่อาจจะไม่ละมุนแต่ว่าใส่ใจคุณยิ่งกว่าประกันภัยนะคะ เป็นยังไง
ว้าวรุ่นพี่เล่นมุกแบบนี้มาหรือว่าที่จริงแล้วรุ่นพี่ก็ไม่ได้มองหนูเป็นแค่รุ่นน้องหรอกใช่ไหมคะ
ตลอดเวลาที่ผ่านมาเนี่ยฉันเป็นคนตรงๆและฉันก็รู้ว่าเธอก็เป็นคนตรงๆเหมือนกัน
อืม อืม อืม
ตรงไหนก็น่ารัก ถึงแม้ว่าโรงเรียนของพวกเราเนี่ยมันจะอยู่ในเมืองแต่ว่าเธอเนี่ยอยู่ในใจพี่เสมอจ้ะ
อะไรอะไม่หามุกมาจากไหนอะ รุ่นพี่ทำฉันแปลกใจไปเลยนะคะแสดงว่า
ว่าไง
ในเมื่อพี่เล่นขนาดนั้นแล้วและความรู้สึกของเราสองคนตรงกันถ้างั้นเราสองคนก็เป็นสิ่งนั้นกันใช่หรือเปล่าคะรุ่นพี่
ใช่แล้วล่ะแอชชี่จริงๆแล้วเนี่ยในฐานะที่พวกเราใจตรงกันขนาดนี้เราก็จะได้เป็น คนขายประกันทั้งสองคนที่จะเดินหน้าร่วมมือกันเพื่อช่วยกันทำงานในอนาคตต่อไปพี่หวังว่าหลังจากเราเรียนจบไปแล้วเนี่ยเธอจะมาขายประกันเป็นเพื่อนของพี่นะ
อ่าแต่ว่าเมื่อกี้แบบว่าที่พี่พูดมามันแบบหนูน่ารักอย่างนั้นหนูน่ารักอย่างนี้แต่นี่เป็นความสำคัญแบบคนขายประกันเหรอคะพี่
ใช่เพราะว่าตัวของพี่เนี่ยเป็นคนที่มองอนาคตไกลมากถึงแม้ตอนนี้เราจะยังเรียนอยู่มัธยมกันอยู่แต่ว่าในอนาคตเนี่ยพี่มีความฝันที่อยากจะเป็นคนขายประกันแล้วก็คนขายประกันเนี่ยต้องมีการพูดที่แบบว่าใจแล้วก็ทำให้ผู้ฟังเนี่ยรู้สึกดีได้เมื่อพี่ฟังเธอพูดแล้วรู้สึกดีพี่คิดว่าเธอน่าจะขายประกันได้ดีพี่ก็เลยจะชวนเธอมาเป็นคนขายประกันด้วยกัน
อ๋อ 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 ก็ดีค่ะใช่อ่ะก็ดีอ่ะเขาบอกว่าฉันน่ารักแล้วชวนไปขายประกันก็คงใช่แล้วมั้งเออใช่แหละ <coughs> งั้นหนูขอตัวก่อนค่ะพอดีว่าหนูต้องไปซื้อน้ำเก๊กฮวยให้แม่ค่ะใช่เอองั้น
โอเคได้เลยเราไว้เจอกันนะอย่าลืมนะว่าที่นี่ไม่ใช่เมืองแต่เป็นในใจของพี่นะจ๊ะไว้
น่าจะ อ่า คนขายประกันไปเพื่อกินเต้
เฮ้ยมันนึกไม่ทันอ่ะส่งมาจังหวะนั้นคือแบบ <tsk> อะไรวะต้องเป็นอะไรสักอย่าง
หรือที่จริงนะบุคิดการไกลกว่านั้นนะทำประกันแสดงว่าคือเราก็ทำคุณก็ทำไงอยู่ด้วยกันอย่างเงี้ยก็คือถ้าเกิดสมมติว่าตอนไหนที่พี่เสียชีวิตก็คือเงินของพี่ก็จะตกเป็นของบุอย่างเงี้ยป่ะ
ฮะ อ่า อ่าใช่ก็จะมาตกเป็นของบุใช่
อ่าเฮ้ยคิดการไกลจริงด้วยแบบเผื่ออนาคตไปไกลเยอะเลยนะเนี่ย
ถูกต้อง ใช่ใช่นี่แล้วดูคุณดูแชทจากท่านพ่อคุณเห็นหรือยัง
เออ ไหนอะบุเป็นรุ่นพี่คนแก่แล้ว เอ๊ะ <coughs> พ่อคิดดีแล้วเหรอที่พ่อจะพิมพ์กับหนูแบบนี้พรุ่งนี้พ่อต้องโดนแล้วพ่อรู้หรือเปล่าอะฮะหนูให้พ่อเปลี่ยนใจใหม่ได้นะ
พี่ชีพเป็นยังไงบ้างอากาศที่นอกชั้นบรรยากาศของโลกเนี่ย
เฮ้ยแบบว่าอากาศเย็นกำลังดีเลยอะพี่ปูพี่ชอบมากเลยอะนานแล้วนะเนี่ยที่ไม่ได้ออกมานอกอวกาศแบบเนี้ยตั้งแต่ตอนที่เราลงมาจุติที่บนโลกอะอันนี้คือแบบว่าเดทใช่ไหมบุพาพี่มาเดทใช่ไหม
มันไม่ได้บอกว่ามันเป็นเดทแต่ว่าก็แล้วแต่จะคิดแล้วกัน
อ้าว งั้นพี่วันนี้จะขอคิดเข้าข้างตัวเองแล้วกันว่าบุพาพี่มาเดทอะแต่แบบว่าตื่นเต้นมากเลยเนาะแบบเห็นบรรยากาศโลกมา <laughs> แรง ไอ้พ่อ
อันนี้แมลงจริง <laughs> ทีนี้มันนอกโลก
เฮ้ยตกใจหมดเลย จู่ๆมันกระโดดลงมาเกาะแขนพี่ตกใจหมดเลย
อันนี้ไม่ได้ชวนนะอันนี้ไม่ได้ชวนมันมานะ
ไม่ไหวเฮ้ย
พี่ชีไม่เป็นไรไม่ต้องกังวลมันอาจจะเป็นแบบว่าแมลงนอกอวกาศบุก็ไม่ค่อยเจอเท่าไหร่นะแมลงที่ข้างนอกอวกาศเนี่ยแสดงว่าพี่เนี่ยโชคดีมากแสดงว่าวันนี้น่าจะเป็นแบบว่าวันที่ดี
อ๋อ อ๋อ ไม่เหรอ วันที่ดีเหรอแต่ว่าพี่ก็เสียใจนิดหน่อยแบบว่าแบบบุช่วยกระซิบปลอบใจพี่หน่อยได้ไหมพี่ได้ยินไม่ค่อยชัดเลยอยู่ในอวกาศกว้างใหญ่ขนาดเนี้ยมันได้ยินไม่ชัดเลยอะ
อืม <coughs>
นะนะคะแบบกระซิบให้พี่หน่อยได้ไหมนะ
อันเอาหูมาใกล้
เฮ้ยแป๊บนึงนะคะได้น่ะ
คือว่า พี่ชี่
คะ
บุ มีเรื่องที่จะบอกพี่ชี่มานานแล้ว
เฮ้ยอะไรหรอ
ก็ จริงๆแล้ว
อืม
บุอะ
ปู่ว่า
ชอบ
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 ชอบชอบอะไรอะพูดออกมาสิตรงนี้ไม่มีใครอยู่หรอกเราอยู่กันสองคนไง
ชอบชอบกิน ชอบกินไก่ทอดเหมือนพี่เลย
อันนี้เป็นสิ่งที่พี่ไม่ได้อยากได้ยินน่ะใช่อะเฮ้ยเสียงอะไรอะ
เหรออ้อยเหรอ
เฮ้ยตรงนี้มีแมลงด้วยเหรอเราอยู่นอกอวกาศไม่ใช่เหรอบู เอ๊ะเฮ้ยเฮ้ย
อืมก็อาจจะเป็นจิ้งหรีดตัวเมื่อกี้หรือเปล่าที่เออจะมีเป็ดด้วย
เอ๊ะ
อืม
เอ๊ะ เอ๊ะ
เออ
เอ๊ะเฮ้ย
เออเออ
นั่นมันอะไรอะตัวอะไรอะ
เออ เดี๋ยว
ตัวอะไรอะเอ๊ะ
มันมีนี่มัน
เอ๊ะ
มีกบด้วยเหรอเกิดอะไรขึ้นครับเนี่ย
เด็กสองคนนั้นมาจากไหนนะเราอยู่คนละ เนี่ยนะปู่แต่พี่ยังอยากได้ยินพี่ปู่กับพี่บอกรักพี่
เดี๋ยวก่อน
พี่เราฟังอยู่อ่ะปู่พูดออกมาสิว่าปู่รักพี่พูดออกมา
จริงๆแล้วบูเนี่ย
เออ
บูเนี่ย
ปู่
ชอบ
เดี๋ยว
ชอบพี่
อะไรนะไม่ได้ยินเลยอ่ะพี่ไม่ได้ยินอ่ะนี่หยุดเดี๋ยวนี้นะไอเด็กบ้ามาจากไหนเนี่ยปู่กำลังจะสารภาพกับฉันได้แกเป็นใครเนี่ย
แต่มันดังเหลือเกิน โอ้
จริงๆแล้วพวกเราสองคนเป็นตัวจริงของโซนิบุอะค่ะ
ได้เลย
เฮ้ยเจ้าพูดอะไรอ่ะตอนนี้ฉันกับ
อุ๊ย
ความเป็นเด็กอยู่
ตายแล้วสมฤดีกับเอมิลี่คุณเราคุยกันแล้วไงว่าคุณจะบอกว่าไม่มาเสนอตัวต่อหน้าคนอื่นๆ
ใช่
เอ้ย
อีกอะแล้วกันนะสมฤดีกับเอ
พี่บูหมายความว่าไงอะอะไรสองคนนี้ทำไมถึงห้ามคุยกันตอนนี้อะคือถ้าเกิดไม่ใช่ตอนนี้แล้วคุยกันตอนไหนอะ
ไม่มีอะไร แค่แบบว่า
คือจริงๆเราคุยกันตั้งแต่เมื่อคืนแล้วนะคะพอดีว่าโซเนบุเขาส่งเราสองคนเข้านอนมาเมื่อคืนอะเธอไม่ได้
ไม่มีอะไร เอ๊ะ ฮะ
อ๋อ
รับคำว่าฝันดีจากเขาด้วยซ้ำนะแอ
เอ๊ะ
น่าสงสารจังเลยนะ
ชิรยา
ทำไมอะ
อัจฉริยะ
ทำไมถึงเป็นแบบนั้นทั้งที่เมื่อวานเราก็อยู่ด้วยกันก่อนยายสองคนนี้อีกด้วยซ้ำน่ะ
เอออ่ะพอดีว่าเมื่อคืนคุณแบบว่าไปนอนไวผมก็เลยแบบว่าไม่ทันได้บอกฝันดีจริงๆแล้วผมก็แบบว่าทรีตทุกคนได้อย่างเท่าเทียมนี่แหละแต่ว่าแค่คุณไปนอนไวก่อน
เอ๊ะทำไม เอ๊ะ ฉันเลยไม่ได้รับการบอกฝันดีจากคุณอย่างนั้นเหรอคุณก็เลยต้องเอาเวลาที่ฉันไม่อยู่ไปคุกคีอยู่กับยายเด็กสองคนนี้งั้นสินะคะ
เออ แบบว่าเรียกว่าไงดีครับทั้งสองคนก็อยู่กับ อันนี้คุณกำลังจะร้องเพลงหรือเปล่า
ฉันร้องไห้อยู่นะนี่ฉันไม่ได้เล่นนะคุณบอกว่าฉันร้องเพลงอย่างนั้นเหรอฉันร้องไห้อ่ะ
อ๋อเหรอ อ๋อเอาแม้แบบว่าผมเอาเป็นว่าที่นี่มันอาจจะไม่เหมาะกับการแบบว่าพูดอะไรที่มันโรแมนติกสักเท่าไหร่งั้นไว้รอรอบหน้าแล้วกันนะ
เหรอ หวังว่าคุณจะไม่ทำแบบนี้อีกนะคะในครั้งหน้าน่ะ
ได้เลยไม่มีปัญหาอยู่แล้วเมื่อภรรยาของผมไม่ต้องการให้ผมทำแบบนี้อีกผมก็จะไม่ทำแบบนี้อีกไปครับเนี่ย
ไปครับไปแล้ว <laughs> ไปซะไอ้พวกเด็กนอกคอกเขาเลือกฉันไม่ได้เลือกพวกแก
โอเค แต่เมื่อคืนมันเกิดขึ้นจริงแล้วนะสถานการณ์อะ
ที่เขาบอกว่ามันจะไม่มีครั้งต่อไปเพราะว่าเธอจะไม่มีโอกาสได้ดูยังไงล่ะจิอาจิริยา
ไม่จริงงั้นคืนนี้ฉันจะถางตาจนกว่าเย็นนั่นจะบอกฝันดีฉันจะไม่ยอมไปหลับไปนอนเลยแกคอยดูนะ
เธออยู่ไม่ไหวเท่าพวกฉันหรอกแอชิริยา
แกดูหมิ่นจะเกินไปแล้วเดี๋ยวนี้ฉันนอนเช้าเก่งมากพวกแกแค่ไม่รู้เฉยๆอ่ะ
ตอนเช้าของเธอมันกี่โมงกันล่ะไม่เอา6 โมงเช้าไม่ใช่ด้วยซ้ำ
ไอ้พวกเด็กแข็งแรงไอ้พวกวัยรุ่น ไปแล้วไขหัวไปได้แล้วไอ้พวกเด็กจะไปไหนก็ไปเที่ยวเที่ยวเที่ยว
ค่าจ้างอะค่าจ้างค่าจ้าง
ค่าจ้างอย่างนั้นเหรอ
ค่าจ้าง
เออค่าจ้างเหรอ
ไม่มีให้กับไอ้เด็กแบบนี้ทั้งนั้นแหละก็ไปกินคุกกี้ที่บ้านแกซะ
ขอค่าจ้างมาค่ะอันนี้แบบไปโดนลากมาจากโต๊ะกินข้าวเลยนะคะกำลังนั่ง
สวัสดีจ้า
ทานข้าวอย่างเมามันโดนลากมาเนี่ยได้ค่าจ้างไหมคะ
ค่าจ้างพี่จะโทรไปหาแม่แกแล้วบอกแม่แกให้เพิ่มข้าวสวยให้อีกหนึ่งถ้วย
ทุกวันนี้ยังกินไม่หมดเลยค่ะ
สงสารจริงๆแต่ละคน
เฮ้ยจะบอกว่าก่อนที่ปู่จะทักมาเมื่อกี้แม่หนูนั่งดูพวกเธอสองคนอยู่นะ
ว่า ค่ะ
อ๋อเหรอ
มามาก็จะผิดแล้วค่ะ
แล้วหมามานั่งดูไลฟ์อะไรก็ไม่ดูแล้วดูไลฟ์นี้
ได้มันมีคำถามหนึ่งที่มาม่าหนูถามซึ่งน่าสนใจมากเขาถามว่าปู่กับแอชชี่นี่เขาหวานกันจริงไหมอะ
ก็ อันนี้เป็นเรียกว่าเป็นสิ่งที่อยู่ในวิจารณญาณของปัจเจกบุคคลเลยนะหมามาถ้าคิดว่ามันหวานมันก็จะหวาน
โอ้โหสับยากเชียว ใช่ค่ะมามาถ้าเกิดแบบว่าใช้ใจมองแค่เฉพาะลายนี้ก็พอแล้วค่ะมามาใช่แป๊บหนึ่งนะพี่เพิ่งรู้ว่าพี่บุญดูตรงนี้เขาขอเพิ่มมาอย่าเพิ่งไอตัวประกอบอย่าเพิ่งไปดูดิเอาล่ะ <laughs> รู้สึกชนะเอาละบูเอาเลยบูเอาเลยบูเอาเลยบูจุ๊บจุ๊บนะจุ๊บ จุ๊บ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 
จุ๊มว่าจุ๊มว่าว่าว่า ว่า ว่า
เป็นไงก้างรู้สึกยังไงบ้าง นี่ก้างไอ้ก้างหมายเลขหนึ่งไอ้ก้างเปิดไมค์มาเดี๋ยวนี้นะรู้สึกยังไงบ้างอะไอ้ก้างช็อกไปแล้วอะหรือว่าโดนแม่เรียกว่าไปปรับทัศนคติ <laughs> เอาก้างไปเก็บจานอยู่
อ๋อก้างเออก้างเก็บโต๊ะ
<laughs> ก้างไปเก็บโต๊ะแล้วสงสัยโดนแม่เรียกนะคะก้างน่าสงสารจริงๆเลยอะ